เออแล้วออฟพรุ่งนี้เปิดเปล่า
เปิดครับจ่าชาติ
กี่โมงกี่โมงอ่ะ
ก็ทุกวันทุกวันแล้วครับ
เดี๋ยวจะได้ไปลากมาน่ะพอลากมาเราก็ถอดเลย
ไม่มีธุระที่ไหนเขาก็เปิดไง
ออฟ
นี่เขามีธุระไปเที่ยวมาก็ไปเจอเขาได้ไงแล้วก็ไปเที่ยวกันเขาก็อยู่อะ
ครับ
ไม่เราก็ เราก็แบบว่าเฮ้ยเราไปไหน แต่ว่าโอ้ไปโพสอีกทีเอ้าประเทศลาวเนี่ยเราจะข้ามมันยังไงเลย
เดี๋ยววันนี้เรามาเปลี่ยนประเก็นท่อกันครับ แก้ปัญหาควันออกครับ นะจ่าชาติ
เออเนี่ย
แก้ปัญหาควันควันออกตรงคอท่อครับ
คือในในยูทูบก็ได้
นี่ตรงนี้นะครับ
มีความเชี่ยวชาญ เรื่องรถ
แล้วก็เข้าไป ติดตามนะ
ส่วนมากปัญหาควันออก ตรงกลางท่อนะจะออกจากประมาณตรงนี้นะฮะ ยามาฮ่า วาย แปดสิบ พวกเมทร้อยอะไรเงี้ยก็จะ จะมีปัญหาส่วนใหญ่จะออกจากตรงนี้นะกลางมันจะไม่ออก ปลายเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เนื่องจากในส่วนของประเก็นนะฮะตรงนี้มันอาจจะมีการชำรุดนะนี่ครับ ประเก็นที่ผมงัดออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะ จะอยู่ระหว่างคอท่อตรงนี้นะ ข้อต่อระหว่างเกลียวตัวนี้กับตัวนี้ จะเป็นลักษณะเกลียวแล้วจะมีในส่วนของประเก็นเป็นประเก็นหนังนะครับกลมๆนะฮะ เราจะสวมเข้าไปในส่วนของตรงนี้ครับ นี่ สวมเข้าไปด้านในแล้วเราก็จะทำการขันเกลียวเข้าไปเหมือนเดิมครับ เพื่อไม่ให้ควัน แลบออกมาตรงนี้นะฮะ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีประเก็นตรงนี้ควันก็จะออกตรงนี้เป็นจำนวนมากเลยครับ ส่วนมากจะ เป็นกับปัญหา ของรถในส่วนของพวก ยามาฮ่า วาย แปดสิบ เมทร้อยอะไรพวกนี้นะฮะ รถที่เป็น ท่อสองท่อนอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการแก้ปัญหาด้วยการใส่ประเก็นตรงนี้เข้าไป ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าว่าควันจะหายไหมครับ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนไปแล้วควันจะมีออกตรงจุดนี้ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไม่มีควันออกตรงในส่วนตรงนี้แล้วนะครับ ตอนแรกควันออกตรงนี้แบบโอ้โหคือแบบท่วมมากเลยเป็น โอ้โห เป็นไก่ย่างเลยครับแต่ตอนนี้ควันไปออก ในส่วนของปลายท่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับตอนนี้ ก็นี่แหละครับถ้าเกิด มีใครพบปัญหาควันรั่วในส่วนของตรงนี้นะครับ ในรุ่น Yamaha Mate แปดสิบ วาย แปดสิบ หรือว่า พวก Suzuki เอฟ อาร์ หรือว่า รถ ที่เป็นลักษณะท่อแบบนี้นะ สองท่อนแบบนี้นะ ก็ ให้มาเช็คที่ในส่วนของประเก็นตรงนี้นะครับ ก็ให้ทำการถอดคอท่อนะ แล้วก็ ขันตรงนี้ออกนะครับ ก็ลองไปเช็คดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ